เมื่อเราปลูก ต้นมะม่วงนะครับ ต้นเล็กๆเนี่ยนะครับจากกิ่งทาบหรือกิ่งเสียบยอดที่มีระบบรากแก้วสำหรับมะม่วงงามเมืองย่านะครับเราก็จะต้องปลูกให้ต้นสูงนะครับ สูงประมาณ2 เมตร แล้วก็กิ่งข้างๆตัดทิ้งหมด จากนั้นเมื่อต้นสูงประมาณ2 เมตรแล้วใช้ไม้หลักค้ำนะด้านติดกับต้นแล้วก็ใช้เชือกฟางมัดในระดับประมาณ1 เมตรนะครับจากนั้นก็ ปักหลักด้านหน้านะจากโคนต้นมาประมาณเมตรหนึ่ง แล้วค่อยๆดึงยอดโน้มทีละ30 องศาวันนี้30 องศาพรุ่งนี้ดัดอีก30มะรืนดัดอีก30ก็จะได้90 องศานะจะแนวจะออกมาด้านนี้เสร็จแล้วก็จะมัดล็อกติดกับหลักด้านหน้านะฮะจากนั้นก็ผงกยอดขึ้นแล้ว control ยอดเนี่ยให้ได้3ยอด3ยอด3ยอดไปเรื่อยๆนะครับ จากยอด3ยอดแรกนะครับ1 2 3เนี่ยนะฮะ อาจารย์ตั้งชื่อว่าพุทโธโลยี นะฮะพุทโธโลยีก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยแหละครับจากนั้นก็ จาก3ยอด แรกก็จะกลายเป็นชั้นที่2ก็คือ ยอดละ3 3 3ก็กลายเป็น9ชั้นที่3 9 3ได้27ยอด ชั้นที่4นะครับได้81ยอดจากนั้นก็ ปล่อยติดผลนะครับก็อายุประมาณสัก2 ปีก็เริ่มติดผลนะครับ อันนี้เป็นลักษณะการดัดนะครับดัด90 องศาโน้มเข้ามานะครับ ช่วงนี้ประมาณ1 เมตรเสร็จแล้วก็ปักหลักแล้วก็ตั้งผงกหัวขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไว้3ยอดอย่างนี้ครับนะครับ3